บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ได้ทรง เป็นพระภควา ที่ เราแปล ทับศัพท์มาเป็นไทยว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งมีความหมายประการหนึ่งว่า ผู้จำแนกแจกธรรม สั่งสอนประชาชน ดังที่ได้ทรงจำแนก ธรรมะ ออกเป็น หมวดธรรม ต่างๆและที่ตรัสรวมเข้า เป็นหมวดโพธิปักขิยธรรม ซึ่งกำลังแสดงอยู่นี้ ได้แสดงมาแล้ว ในหมวด ที่หนึ่งคือสติปัฏฐานสี่ หมวดที่สองคือสมปัฏฐานสี่ วันนี้จะแสดงหมวดที่สาม คืออิทธิบาทสี่ คำว่าอิทธิบาทนั้น อิทธิ เราแปลกันเป็นไทยอย่างหนึ่งว่าฤทธิ์ ดังที่มีแสดงไว้ในพุทธศาสนา เช่น อภิญญาหก วิชาแปด ซึ่ง มีข้ออิทธิวิธิ การแสดงฤทธิ์ได้ ดังที่ พระพุทธเจ้า ได้ทรงยกย่องพระโมคคัลลานะ เป็นเอตทัคคะ คือเป็นพระสาวกผู้เลิศ ในทาง มีฤทธิ์มาก อีกอย่างหนึ่งคำว่าอิทธิแปลว่าความสำเร็จ ความสำเร็จ แห่งการปฏิบัติ ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งก็เป็นอิทธิอย่างหนึ่ง จนถึงเป็นความสำเร็จอย่างสูง คือสำเร็จ ความรู้ธรรมเห็นธรรม อันเป็นภูมิอริยชน จนถึงความตรัสรู้ อันเป็นความรู้สูงสุดในพุทธศาสนา ก็เป็นอิทธิคือความสำเร็จ คำว่าบาทนั้น แปลตามศัพท์ว่า เหตุที่ให้บรรลุถึง เหตุที่ให้ถึง อันได้แก่ ปฏิปทาคือทางปฏิบัติ หรือมรรคคือทาง บาทแห่งอิทธิ ก็คือเหตุที่ให้บรรลุถึงความสำเร็จ หรือบรรลุถึงฤทธิ์ ทางปฏิบัติ มันคาคือทาง แห่งฤทธิ์ หรือแห่งความสำเร็จ พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงอิทธิบาทไว้สี่ประการ คือ อิทธิบาท อันประกอบด้วย ความ ประกอบความเพียร ด้วยสมาธิ ที่ มีฉันทะคือความพอใจ ยังให้บังเกิดขึ้น ข้อหนึ่ง อิทธิบาทอันประกอบด้วย ความประกอบความเพียร ด้วยสมาธิ ที่ มีวิริยะคือความเพียร ยังให้บังเกิดขึ้นข้อหนึ่ง อิทธิบาท อันประกอบด้วย ความประกอบความเพียร ที่มีจิตตะ ความเอาใจใส่ อันประกอบด้วยความเพียรด้วยสมาธิ ที่มีจิตตะความเอาใจใส่ยังให้มันเกิดขึ้นข้อหนึ่ง อิทธิบาท อันประกอบด้วย ความประกอบความเพียร ด้วยสมาธิ ที่มีวิมังสา ความ ใคร่ครวญไตร่ตรอง ยังให้มันเกิดขึ้นข้อหนึ่ง เป็นอิทธิบาทสี่ประการ เพราะฉะนั้น อิทธิบาททั้งสี่ ที่มาพูดย่อๆว่า ได้แก่ฉันทะความ พอใจ วิริยะความเพียร จิตตะ ความเอาใจใส่ วิมังสา ความไตร่ตรองพิจารณา จึงเป็นการกล่าวอย่างย่อๆแต่เมื่อกล่าว ตามที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้เอง ก็เป็นไปดังที่ ได้ยกมาแสดงในเบื้องต้นนั้น คืออิทธิบาทนั้น มิใช่ มีความสั้นๆเพียงฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา แต่ว่า จะเป็นอิทธิบาทได้ ต้องประกอบด้วย ความประกอบความเพียร มาจากคำ บาลีว่า ปทานะสังขาระ หรือปทานสังขาร คำว่า ปทานะก็คือสมปทานสี่ อันเป็นหมวดที่สองนั้น สังขาระคือสังขาร ก็ได้แก่สังขารคือความปรุงแต่ง ในที่นี้ ใช้แปลว่าความประกอบ เจ้าความประกอบนั้น ก็คือปรุงแต่งนั่นเอง อย่างเช่น ประกอบไม้ให้เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นบ้านเป็นเรือน ก็คือเอาของหลายๆอย่าง มาประกอบกันเข้า ก็มีความหมายตรงกับคำว่าความปรุงแต่ง ซึ่งมีความหมายว่า ต้องมีหลายอย่างมาประกอบกันเข้า อย่างปรุงอาหาร ก็ต้องมีของ หลายอย่าง มาต้มมาแกง ปรุงเป็นอาหารขึ้น เพราะฉะนั้น คำว่าความประกอบหรือความปรุงแต่ง จึงมีความหมายเป็นอันเดียวกัน และออกมาจากคำเดียวกันว่าสังขาร หรือสังขาระ ความปรุงแต่งหรือความประกอบ ปทานะสังขาร ก็คือประกอบความเพียร อันได้แก่สมปทานสี่ที่แสดงแล้ว เพราะฉะนั้น คำว่าอิทธิบาทนั้น จึงรวมสมปทานสี่เข้ามาด้วย แต่ว่า มีขยายความออกไปว่า ความประกอบปทานะคือความเพียรนั่น ประกอบด้วยสมาธิ ที่มีฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา ยังให้บังเกิดขึ้น ก็คือ ธรรมะทั้งสี่ข้อนี้ อันได้แก่ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา ยังให้เกิด สมาธิขึ้น คือความตั้งใจมั่น ไม่กลับกรอกคลอนแคลน สมาธิคือความตั้งใจมั่นนี้ ที่ธรรมะทั้งสี่ข้อนั้นให้บังเกิดขึ้น ก็ทำให้เกิด ความประกอบความเพียร อันเป็นสมปทานทั้งสี่ข้อนั้น เพราะฉะนั้น ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา จึงเป็นอธิปไตยคือเป็นใหญ่ อันจะนำให้เกิดสมาธิ ความตั้งใจมั่นเพื่อประกอบความเพียร อันเป็นสมปทานทั้งสี่นั้น เมื่อเป็นดังนี้ จึงจะเป็นปฏิปทา ความปฏิบัติหรือทางปฏิบัติ เป็นมรรคคือมรรคา คือทาง แห่งอิทธิ ความสำเร็จ หรือแห่งฤทธิ์ทั้งหลาย ในหมวดสมปทานสี่นั้น ก็ได้มีเริ่ม ตรัสเท้ามาถึงอิทธิบาททั้งสี่นี้ ด้วยแล้ว คือดังที่ตรัสไว้ว่า ยังฉันทะคือความพอใจให้เกิดขึ้น พยายาม เริ่มความเพียร ประคองจิต ตั้งความเพียร ขึ้นมา ใน การ ระวัง บาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ในการละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ในการยังกุศลที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น ในการรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว และ ปฏิบัติเพิ่มเติมให้บริบูรณ์ เพราะฉะนั้น ครั้นตรัส สมปทานสี่และมีเท้ามาถึงอิทธิบาท อันเป็น อุปการธรรมในการปฏิบัติ สมปทานทั้งสี่นั้นด้วยแล้ว จึงมาตรัสถึงหมวดอิทธิบาทสี่นี้ และก็ได้ตรัส ว่าประกอบด้วย ความประกอบปทานะ ทั้งสี่นั้น ที่ตรัสว่าปทานะสังขาระ ความประกอบความเพียร ด้วยสมาธิ ที่มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ให้บังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อแสดงความให้เนื่องกันแล้ว จึงกล่าวได้ว่า อิทธิบาทดังที่ตรัสไว้นี้เอง เป็นเหตุให้ ประกอบปทานะ คือสมปทานทั้งสี่นั้น สำเร็จขึ้นได้ และ ความต้องการของอิทธิบาทในที่นี้ก็คือว่า เป็นเหตุให้ ประกอบความเพียร อันเป็นสมปทานทั้งสี่นั้นได้สำเร็จ โดยอาศัย ฉันทะสมาธิ วิริยะสมาธิ จิตตสมาธิ วิมังสาสมาธิ คือสมาธิที่ มีฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา ยังให้บังเกิดขึ้น และเมื่อกล่าวเฉพาะสมาธิก็กล่าวได้ว่า ใน การประกอบความเพียร อันเป็นสมปทานทั้งสี่นั้น จะต้องมีสมาธิ คือความตั้งใจมั่น เพื่อที่จะประกอบความเพียร เพื่อประกอบความเพียร อันเป็นสมปทานทั้งสี่ข้อนั้น ถ้าขาดสมาธิเสียแล้ว ความประกอบความเพียรอันเป็นสมปทานสี่นั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าจิตใจนี้ไม่ตั้ง เพื่อที่จะ ทำให้ สมปทานทั้งสี่นี้บังเกิดขึ้น คือจิตนี้ไม่ตั้งมั่นในอันที่จะระมัดระวัง อันเรียกว่าสังวรปธาน ในอันที่จะละ อันเรียกว่าปหานปธาน ในอันที่จะ ปฏิบัติ ให้มีให้เป็นขึ้นอันเรียกว่าภาวนาปธาน ในอันที่จะรักษา กุศลธรรมที่บังเกิดขึ้น ไว้ไม่ให้เสื่อม และให้เพิ่มเติมให้สมบูรณ์ จึงต้องมีสมาธิคือความตั้งจิตมั่น ในอันที่จะประกอบความเพียร สมาธิในที่นี้ จึงมีความหมายว่า ความตั้งจิตมั่นที่จะประกอบความเพียร ทั้งสี่ข้อนั้น ไม่เปลี่ยนจิตเป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้น จึงไม่หมายถึงการที่มานั่งปฏิบัติ ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างที่เรียกว่าทำสมาธิกันทั่วๆไป แต่หมายเอาถึงความที่ ตั้งจิตมั่นในอันที่จะประกอบความเพียร เมื่อมีความตั้งจิตมั่นดังนี้แล้ว การประกอบความเพียร อันเป็นสมปทานทั้งสี่ ซึ่งตรัสเรียกในหมวดอิทธิบาทนี้ว่าประธานสังขาร ปรุงแต่งความเพียร หรือประกอบความเพียรที่จะบังเกิดขึ้นได้ แต่ว่าสมาธินั้น ก็จำต้องอาศัย ความมีฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสาทั้งสี่ข้อนี้ มาทำให้บังเกิดเป็นสมาธิขึ้น ถ้าขาดทั้งสี่ข้อนี้ สมาธิคือความตั้งจิตมั่นในอันที่จะประกอบความเพียรก็ไม่บังเกิด เพราะฉะนั้น ธรรมะทั้งสี่ข้อนี้จึงมีความสำคัญ อันจะเป็นอุปการะ แก่ความประกอบความเพียรทั้งสี่ หากว่า จะกล่าว ให้เนื่องกันมาจากสติปัฏฐาน ก็กล่าวได้ว่า สติปัฏฐานทั้งสี่นั้น เป็น ข้อธรรมที่ เป็นที่ตั้งของความปฏิบัติ ตั้งสติ เป็นหลักในการปฏิบัติธรรม ทางจิตหรือว่า จิตภาวนา เป็นข้อปฏิบัติทางจิตภาวนาที่เป็นตัวหลัก หลักสำคัญ แต่ว่า จะต้องอาศัย อุปการธรรม คือสมปัฏฐานสี่ มาเป็นเครื่องอุปการะ ให้การปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่นี้บังเกิดขึ้น เป็นไป และก้าวหน้า จนกระทั่งสำเร็จเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ขึ้นได้ และสมปัฏฐานทั้งสี่นี้เล่า ก็ต้องมีอิทธิบาททั้งสี่นี้เป็นอุปการะ ถ้าขาดสมปัฏฐานสี่อิทธิปัฏฐานก็มีไม่ได้ จึงต้องมีสมปัฏฐานสี่ช่วย ถ้าขาดอิทธิบาททั้งสี่ สมปัฏฐานสี่ก็มีไม่ได้ จะต้องมีอิทธิบาท สี่ช่วย คือจะต้องมีฉันทะคือความพอใจ ในความประกอบความเพียร รักที่จะประกอบความเพียร ไม่เกลียด ความประกอบความเพียร ไม่รังเกียจความประกอบความเพียร ไม่เฉยเฉยต่อความประกอบความเพียร ต้องมีความพอใจความรักที่จะประกอบความเพียร ข้อหนึ่ง ต้องมีวิริยะคือความเพียรคือความกล้าที่จะประกอบความเพียร วิริยะนั้นแปลว่าความกล้า และวิริยะคือความกล้านี้ ก็ตรงกันข้ามกับความ ไม่กล้า คือความย่อหย่อน อันหมายถึงความเกียจคร้าน จะต้องมีความไม่เกียจคร้าน ความขยัน ลุกขึ้นประกอบความเพียร ก็คือมีจิตใจที่กล้าที่แข็ง ในอันที่จะประกอบกระทำความเพียรนั่นเอง ข้อหนึ่ง ต้องมีจิตตะ คือมีจิต จิตที่ตั้ง คือเอาใจใส่ดูแล จิตใจไม่ทอดทิ้ง แต่จิตใจตั้ง ดูแล ถ้าขาดจิตใจ ตั้งดูแล จิตใจทอดทิ้งแล้ว ก็เกิดความประกอบความเพียรขึ้นไม่ได้ และเกิดขึ้นได้ก็ย่อหย่อน เพราะเมื่อไม่มีจิตเข้าประกอบก็เป็นไปไม่ได้ ต้องมีจิตเข้าประกอบจิตต้องตั้งมั่น แน่วแน่ และดูแล ข้อหนึ่งต้องมีวิมังสา คือจิตที่ตั้งมั่นนั้น จะต้องดูแล ก็คือต้องมีวิมังสาคือความใคร่ครวญพิจารณา ให้รู้จักทางและไม่ใช่ทาง ให้รู้จัก การปฏิบัติ ที่ตั้งขึ้นได้หรือไม่ตั้งขึ้นได้ที่ก้าวหน้าหรือถอยหลัง ด้วยเหตุอะไร จะต้องรู้ ในการปฏิบัติประกอบความเห็นของตน โดยเหตุโดยผล โดยถูกทางโดยผิดทาง อะไรที่เป็นเหตุให้ ย่อหย่อนเป็นเหตุให้ผิดทาง ก็ต้องรู้ อะไรที่เป็นเหตุให้ ความประกอบความเพียรตั้งอยู่และก้าวหน้า จะถูกทางก็ให้รู้ เพื่อว่า ความประกอบความเพียรนั้น จะได้ดำเนินขึ้นได้และเป็นไปโดยถูกต้องไม่ผิดทาง เพราะฉะนั้นทั้งสี่ข้อนี้สำคัญทั้งนั้น เพราะในการประกอบความเพียรนั้น จะต้องประสบกับ ผลที่บังเกิดขึ้นหลายอย่าง เป็นผลของกิเลส อันปฏิปักษ์ต่อสัมมัปปทาน คือความประกอบความเพียรที่ชอบก็มี เป็นผลของตัวความเพียร ก็มี ซึ่งให้ผลปรากฏเป็น สุขก็มีเป็นทุกข์ก็มี และบังเกิด ความประสบการณ์ ในการปฏิบัติ ซึ่งมีเป็นขั้นตอน อาจจะ เห็นนั่นเห็นนี่ในภายนอกก็มี จะต้องมีวิมังสาคือความใคร่ครวญพิจารณา ว่าสิ่งที่รู้ที่เห็นในระหว่างปฏิบัตินั้น บางอย่างก็เป็นอุปกิเลส คือเป็นเครื่องเศร้าหมอง ของปฏิปทาที่ปฏิบัติ ไปสู่ความตรัสรู้ ถ้าหากว่า ขาดปัญญาที่รู้จัก ก็ไปสำคัญตนว่า เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ บางทีก็ไปเกิดความกลัว เมื่อไปพบนิมิตที่น่ากลัว บางทีก็เกิดความเข้าใจผิดในเมื่อได้ประสบกับ ปีติสุข ต่างๆที่บังเกิดขึ้น ดังที่มีเล่าถึงว่า ท่านที่ปฏิบัติธรรมในป่า บางท่านเมื่อท่านปฏิบัติไป ได้รับ ความรู้และความสุข จิตใจปลอดโปร่ง สะอาด ถึงกับร้องขึ้นว่าเราสำเร็จแล้วดังนี้ก็มี และต่อมาเมื่อถึงวันรุ่งขึ้นจึงรู้สึกว่า ยังไม่สำเร็จ เพราะในขณะที่จิตบริสุทธิ์สะอาดนั้น รู้สึกเหมือนไม่มีกิเลส แต่เมื่อพ้นจากการปฏิบัตินั้นแล้ว จิตกลับสู่ภาวะปกติ รับอารมณ์ทั้งหลาย จึงรู้ว่ายังมียินดียินร้าย ยังไม่สำเร็จอย่างนี้ก็มี จึงต้องมีวิมังสาความใคร่ครวญพิจารณานี้ อันเป็นข้อสำคัญ และเมื่อมีทั้งสี่ข้อนี้แล้วก็ทำให้ ได้สมาธิคือความตั้งใจมั่นในอันที่จะประกอบความเพียร ความประกอบความเพียรจึงบังเกิดขึ้นได้ ดังนี้แหละ จึงกล่าวได้ว่า เป็นอิทธิบาท ซึ่งมีฉันทะเป็นใหญ่ เรียกว่าฉันทาธิบดี มีวิริยะเป็นใหญ่ เรียกว่ามี วิริ ยาธิบดี มีจิตตะเป็นใหญ่เรียกว่ามีจิตตาธิบดี มีวิมังสาเป็นใหญ่เรียกว่าวิมังสาธิบดี เพราะจะนำให้ได้สมาธิ ในการประกอบความเพียร แล้วก็ทำให้ประกอบความเพียรเป็นสัมมาปัฏฐานะ นำให้การปฏิบัติในสติปัฏฐานนั้นสำเร็จ อิทธิคือความสำเร็จในการปฏิบัติดังกล่าว ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจ ทำความสงบสืบต่อไป